เด็กชายวัย7 ขวบถูกเพื่อนร่วมชั้นรังเกียจเพราะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เห็นสิ่งที่หมอเอาออกจากปากของลูกผู้เป็นแม่ถึงกับตกตะลึงเว็บไซต์เฟอร์นับเอรายงานว่าที่ประเทศจีนเด็กชายเอนามสมมุติวัย7 ขวบถูกเพื่อนร่วมชั้นรังเกียจและล้อเลียนเพราะพวกเขาคิดว่าเตียวพี่มีกลิ่นนอไม่พึงประสงค์เด็กชายทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นและเกิดการทะเลาะวิวาทกันนอหลังจากที่ครูประจำชั้นรู้เหตุการณ์จึงรีบโทรหาพ่อแม่ของเด็กชายเอทันทีแม่ของเด็กชายเอไปโรงเรียนเพื่อรับฟังปัญหาและตัดสินใจพาลูกชายไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอตรวจแล้วสรุปว่าเด็กชายเอมีนิ่วทอนซิลปากจึงมีกลิ่นเหม็นหลังจากนั้นแพทย์จึงพาแม่และเด็กชายเอเข้าห้องผ่าตัดในห้องผ่าตัดแพทย์ใช้เครื่องมือค่อยๆหยิบสิ่งของออกจากปากเด็กชายเอซึ่งที่เห็นทำให้ผู้เป็นน้องแม่ตื่นตระหนกเมล็ดเล็กๆเหล่านี้มีสีเหลืองและให้ความรู้สึกแข็งเล็กน้อยเหมือนเมล็ดข้าวสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ยิ่งกว่านั้นคือกลิ่นที่ฉุนออกมาซึ่งน่าสยดสยองแพทย์อธิบายว่านิ่วเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ตราบใดที่พ่อแม่ให้ความสำคัญกับอาหารและสุขอนามัยช่องปากของลูกชายมากขึ้นในอนาคตเช่นการแปรงฟันเป็นประจำและการรับประทานผักผลไม้เยอะๆเพื่อช่วยขจัดสารส่วนเกินเมือกสารคัดหลั่งและของเสียออกจากปากและปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของลูกหลังจากฟังคำแนะนำของแพทย์แล้วแม่ของเด็กชายเอก็เข้าใจปัญหาในที่สุดเธอพาลูกชายออกจากโรงพยาบาลอธิบายผลการตรวจให้เขาฟังสั้นๆและแนะนำให้ลูกชายสร้างนิสัยการใช้ชีวิตและการกินเพื่อสุขภาพเพื่อรักษาอาการป่วยของเขาเพื่อที่เพื่อนๆของเขาจะได้เลิกล้อเลียนเขาซึ่งเมื่อเด็กชายเอได้ยินแม่พูดเช่นนั้นก็ตอบตกลงด้วยความยินดีหลังจากปรับตัวได้ระยะหนึ่งปัญหาทางทันตกรรมของเด็กชายเอก็ค่อยๆดีขึ้นด้วยเหตุนี้เพื่อนในชั้นเรียนจึงเข้าสังคมกับเด็กชายได้